สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังนะคะ ของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานความรักของคุณกันเลยนะคะ พลังงานความรักของคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีตนะคะ ในอดีต ปัจจุบัน ในอนาคตเป็นยังไง ความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีคนเก่าๆนะ นกมองว่าคุณคนเก่าจะกลับมาง้อคุณนะ เออ แล้วคุณก็อาจจะใจอ่อนด้วยนะคะ เนี่ยจะมีคนกลับมาง้อคุณนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ คนที่มีคนเก่า ในตอนนี้คุณอาจจะแบบมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็โฟกัสแต่เรื่องการงาน การเงินนะคะ คนเก่ามีโอกาสที่จะกลับเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวได้นะคะ หรือบางท่านบางคนเนี่ยเปิดใจให้กับคนใหม่ไปเลยอะไรแบบนี้ คือคนเก่าไม่แล้วนะคะ ไม่แล้วจริงๆ คือเจ็บกับคนเก่ามาเยอะนะคะ เออ เสียใจเสียความรู้สึกก็อาจจะไม่เปิดรับคนเก่าแล้วก็ได้สำหรับบางท่านบางคนเนาะ เพราะพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ คนที่ไม่มีคนเก่า ไม่ ไม่เปิดรับคนเก่าแล้ว คนใหม่จะเข้ามานะคะ คุณจะเจอรักครั้งใหม่ ความรักที่จะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว แล้วก็อยากจะเปิดใจนะคะ ในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ อ่า จะมีคนเข้ามาอยากที่จะพิชิตใจคุณชนะใจคุณนะคะ คนที่เคยมีปัญหากันไปเป็นคนเก่าคนเดิมจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาง้อคุณนั่นเองค่ะ ขึ้นไพ่ The World ค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติการเดินทางนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับด้านภาษาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ พลังงานของชาวธาตุน้ำขึ้นมานะกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมาด้วยค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ความรักของคุณเนี่ย แน่นอนแหละนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่านะ ชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะเป็นรักแท้ของกันและกัน ในกรณีที่คุณเป็นรักแท้ของกันและกันเนี่ย คุณจะได้กลับมานะ จะได้กลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ง่ายเลยนะคะ สำหรับคุณและเขา แต่นกเห็นถึงความรักที่คุณและเขามีให้กันนั่นเอง ทำให้คุณและเขาได้กลับมาเป็นรักแท้ของกันและกัน อ่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกรู้สึกว่า คนคนนี้เขารักเขารักคุณจริงๆแล้วเขาพร้อมที่จะ พิสูจน์ความรักครั้งนี้เพื่อคุณมากๆนะคะไม่ว่า สถานการณ์ความรักของคุณมันจะไม่ได้ ได้ง่ายเลยมันอาจจะยากนะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันนะบางคนเนี่ยแต่คนคนนี้ เขายืนยันว่าเขาจะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะเขาคิดเขาวางแผนเกี่ยวกับคุณไว้ทุกอย่างแล้วนะชาวธาตุน้ำคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ความรักของคุณจะมั่นคงขึ้นจะแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะพลังงานของ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรขึ้นมา เก้าไม้นะคะ สามเหรียญ ความรักนะคะความรักที่ ความรักที่ดึงดูดซึ่งกันและกันนะ คนนี้เขาเป็นรักแท้ของคุณนะในกรณีที่เขามีความพยายามแล้วก็ ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อใช่ต้องจะต้องเป็นในลักษณะแบบนั้นนะชาวธาตุน้ำเขาถึงจะเป็นรักแท้ของคุณเพราะว่า คุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขาก็รักคุณเหมือนกันรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาเนี่ยแหละ อ่าประมาณนั้นเลยจะมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากคุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางนะคะ ผ่าน เครื่องมือสื่อสารหรือว่าสังคมก็ได้ผ่านงานนะคะในบางท่านบางคนเป็นคนไกลเนาะ อ่าความรักของคุณค่ะชาวธาตุน้ำ จะชัดเจนขึ้นจะมั่นคงขึ้นบางท่านบางคนอยู่ไกลกันมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะชาวธาตุน้ำการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวนะคะที่เข้ากันได้ดีเนาะ บางท่านบางคนแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะประเพณีเนาะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร The Fool เจอกันผ่านการท่องเที่ยวการเดินทางนะคะ มีพลังงานของชาวราศีพฤษภชาวธนูชาวราศีเมถุนขึ้นมา อ่ะบางคนเนี่ยถ้าคุณไม่เคยเจอกันเลยนะมีโอกาสได้เจอกันนะคะอาจจะเป็นช่วง ธันวานะคะหรือพฤษภาคมก็ได้นะจะได้เดินทางมาเจอกันแล้วนะเป็นการเดินทางไกลแหละนะ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้เขา เขารักคุณมากแล้วก็พร้อมที่จะ พิสูจน์ความรักของเขา กับคุณมากๆเลยนะคุณอาจจะเจอกันผ่านการท่องเที่ยวผ่านการเดินทางนะคะหรือว่า คุณ คุณและเขาเป็นความรักในรูปแบบใหม่ ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ ไม่เคยคบแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ย พ่อม่ายอย่างเงี้ยนะ หรือว่าคนทางไกลอย่างเงี้ย อืม เนี่ยมีการรอคอยอ่ะ แต่ก็มีความรู้สึกที่มันจริงจังแล้วก็หนักแน่นให้กันมากขึ้นนะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน ฉันจะมาหาเธอนะ หรือ ยังไงเราตกลงกันนัดกันไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือจะมีการได้นัดเจอกันนะ บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติคนไกลจริงๆนะคะ เนี่ยขึ้นไพ่เดทนะ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษานะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้เนาะ พลังงานคือ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธาตุน้ำดูสิคุณจะมีความสุขแล้วก็พึงพอใจกับความรักครั้งนี้มากๆ คนเก่านะคะ คนเก่ามีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจ ได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง บางท่านบางคนเนี่ยเป็นคนเก่าที่ห่างหายจากคุณไปนานแล้วนะ คุณอาจจะ ลึกๆในจิตใจของคุณอ่ะ คุณรอคนคนนี้มาตลอด แล้วเขาก็กลับมาด้วยนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนเก่าที่เพิ่ง ที่เพิ่งเลิกไปนะ อ่า บางคนอาจจะ คนเก่าคนไหนนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ อยู่ที่ใจคุณอะ คุณนึกถึงคนไหนก็คนนั้นแหละที่จะกลับมานะคะ แต่ก็จะต้องเป็นความรักที่ยังรักแล้วก็คิดถึงกันอยู่นะคะ ยังมีความปรารถนาที่จะเดินหน้าต่อในความรักนะคะ มันสามารถที่จะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้นะคะ ไม่ใช่ความรักที่แบบ โอ้โห ทำร้ายกันแบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบ ความรักที่ทำร้ายกันหนักมากอะ นกว่าน่าจะไม่ใช่นะ เพราะว่าตัวของชาวธาตุน้ำเอง คุณ คุณน่าจะเปิดโอกาสให้กับ ตัวเองได้เจอโอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆแล้วแหละนะคะ อ่ะ มาดูกันว่า คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของเขา ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำ อืม คุณเป็นคู่สร้างคู่สมกันนะคะเนี่ย เอาไว้ตรงนี้นะ เป็นคู่สร้างคู่สมกัน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ขึ้นมาเนาะ คุณยังเป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะ เขารักคุณ มั่นคงกับคุณมากๆเลยค่ะ คนคนนี้ เจ็ดดาบ มีความสม่ำเสมอกับคุณมากๆ คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณนะคะ อ่า ขึ้นไพ่เจ็ดดาบเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของ โอเค คือคนคนนี้เขาก็น่าจะเป็นคนที่ เปิดใจยากเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรักอะ แต่คุณทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในความรัก Justice ต้องการเปิดเผยนะคะ แล้วก็เขาจริงจัง แล้วก็อยากจะชัดเจนกับคุณมากๆ ถ้าเป็นในเรื่องของคนเก่านะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากที่จะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วล่ะนะคะ เขาอาจจะส่องจะดูคุณตลอดนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเขารอจังหวะเวลาที่จะกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ใจกับคุณนั่นเองค่ะ ขึ้นไพ่ Justice นะคะ พลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะคะ ด้านการตรวจตราหรือว่ารักษาความยุติธรรมนั่นเองค่ะ เป็นราชการได้ด้วยนะคะ เนี่ยเขายังอยากที่จะทุ่มเทในความรักครั้งนี้นะคะ อยากที่จะกลับมาเยียวยาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำผิดพลาดนะคะ หรือก่อนหน้านี้ที่ความสัมพันธ์ต้องยุติไปแล้วไม่ได้ไปต่อ เขาอยากจะกลับมาแก้ไขนะคะ อยากให้คุณและเขาได้เยียวยาหัวใจกันและกันนั่นเอง คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมนะคะ หรือคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขา หรือเป็นซุปตาก็ได้นะ คนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความโดดเด่นนั่นเองค่ะ เขาจะมาง้อคุณแหละนะคะ สำหรับคนเก่านะ อ่า ทีนี้ค่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น เขาจะทุ่มเทแล้วก็พยายามกับความรักครั้งนี้มากขึ้น อุปสรรคใดๆที่มีเขาไม่หวั่นเลยนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาเจอคุณน่ะ สามถ้วยนะ เขามีความสุขมากเลยที่เขาได้รู้จักคุณที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแล้วเขาคาดหวังกับความรักครั้งนี้สูงมากนะ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะ คุณคือความรักคุณคือความหวังแล้วก็กำลังใจของเขานั่นเอง คุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกกลับมามีความหวังในเรื่องของความรักก็ได้ กลับมาศรัทธานะคะ ในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้เนาะ ก็มองว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีความเก่ง มีความสามารถนะคะ ทำมากกว่าหนึ่งงานขึ้นไป หรือเรียนมา หรือทำงานไม่ตรงสายกับที่เรียนมาก็ได้ค่ะ มาดูกันค่ะทิศทางนะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไงอีกคะ ความสัมพันธ์นี้ ความรักของคุณเด็กถือถ้วยค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ นี่ดูสิ คนเก่านะคะ จะได้จะได้หวนคืนนะคะ คนที่มีความแตกต่างกัน คนที่ยังรักยังคิดถึงแล้วก็ผูกพันกันนะ คุณจะได้กลับมานะคะ ในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณนะคะ หรือ คุณยังมีจิตใจที่เชื่อมโยงถึงกันอยู่นั่นเองนะคะ คนที่เป็น คนที่เป็นรักเก่ายังไงก็ได้หวนคืนนะ เพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้นะ เป็นคู่อ่ะ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นคนที่มีศีลเสมอกัน คุณจะได้กลับมารักกันอย่างแน่นอน แนวโน้มความสัมพันธ์ อ่า ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเก่านะคะ นกขออ่านสองพลังงานนะ ก็คือถ้าคุณไม่เป็นคนเก่าของกันและกันยังไงซะนะคะ ความรักครั้งนี้ ก็จะ ได้พัฒนาอย่างแน่นอน เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ นั่นหมายถึงความรักที่มั่นคง ความรักที่อบอุ่นนะคะ คนคนนี้เขาจะ ทนุถนอมหัวใจคุณ แล้วเขาก็จะมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะเนี่ย ดูสิ หมายถึงไพ่ของการแต่งงานด้วยนะ บางท่านบางคนพร้อมก็คืออาจจะแต่งงานนะคะ ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะ ความต่างไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดระหว่างคุณและเขานะคะ ความต่างอ่ะ ไม่ได้มีผลเลย ยิ่งคุณและเขาเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันอีกด้วยนะคะ อืม Temperance Temperance นั่นหมายถึง การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาว ธาตุน้ำบ้าง อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณสามไม้รักทางไกลหรือเปล่านะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอคอย คนที่จะทำให้คุณอยากจะรักอยากจะเปิดใจ คนที่จะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวในเรื่องของความรักนะคะ เนี่ยมีความรักที่มั่นคงให้กันนะ เดี๋ยวขอขยายไพ่ Queen of Swords นะคะ เพราะไม่ไม่ไม่ได้นะ โอเค ก็คือ ไพ่บอกว่าถ้าคุณเป็นความรักที่มีเรื่องของระยะทางระยะห่างเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวนะ คุณและเขาอ่ะมีหัวใจดวงเดียวกันจริงๆนะคะ เนี่ยมีความเป็นคู่สร้างคู่สมนะ เป็นคนที่รัก รักใครรักจริง แล้วก็หนักแน่นมั่นมั่นคงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักครั้งนี้คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ ก็ดีใจด้วยสำหรับพลังงานดีๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านขอให้คุณทุกคนเจอกับความรักที่สมปรารถนานะคะ ตามที่คุณต้องการกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้สุขสมหวังเจอความรักที่คู่ควรค่ะ ใครสนใจค่ะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ คุณจะได้พลังงานที่เป็นของคุณเองจำเพาะเจาะจงนะคะ มีความแม่นยำอย่างแน่นอนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ